สวัสดีค่ะ วันนี้รุ่งมีขนมปังเนยกระเทียมครีมชีสสูตรไร้แป้งไร้น้ำตาลมาฝากทุกๆคนนะคะ เนื้อนุ่มหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ ใครที่ชอบขนมปังเนยกระเทียมอยู่แล้ว แล้วอยากทานแบบไร้แป้งไร้น้ำตาล ลองทำทานดูนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะใช้ยีสต์ครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปในน้ำอุ่น 115 มิลลิลิตรค่ะ ตามด้วยสารให้ความหวานเลี้ยงยีสต์นะคะ ลุงจะใช้เป็นน้ำผึ้ง 1 ช้อนชาค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้ววางพักไว้รอให้ยีสต์ขึ้นฟองฟูนะคะ จากนั้นเตรียมชามผสมอีกใบ ใส่วีทกลูเตน 85 กรัมค่ะ ตามด้วยโอ๊ตไฟเบอร์ 30 กรัมค่ะ แป้งอัลมอนด์ 25 กรัมค่ะ เมล็ดแฟลกซ์นำไปปั่นให้ละเอียด 15 กรัมค่ะ น้ำตาลหล่อฮังก๊วยนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือเล็กน้อยนะคะ แซนแทนกัมเล็กน้อยค่ะ จากนั้นใช้ช้อนนะคะ คนผสมของแห้งให้เข้ากันดีเลยนะคะ พยายามคนของแห้งให้เข้ากันดีเลยนะคะ เพราะว่าจะช่วยให้เรานวดได้ง่ายขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะนำยีสต์ที่ขึ้นฟองฟูนะคะ ใส่ลงไปในชามผสมเลยค่ะ ถ้ายีสต์ใครไม่ขึ้นฟองฟูนะคะ ให้ผสมยีสต์ใหม่เลยนะคะ เพราะว่ายีสต์อาจจะตายแล้วนะคะ จากนั้นใส่ไข่ไก่ลงไป 1 ฟองค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้มือนวดแป้งให้เข้ากันดีนะคะ เมื่อแป้งเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนยลงไปค่ะ ใส่เนยลงไป 20 กรัมนะคะ จากนั้นเราก็จะนวดแป้งกับเนยนะคะ เราจะนวดไปเรื่อยๆนะคะ จะใช้เวลาในการนวดนะคะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ นวดให้เข้ากันดีเลยค่ะ ให้เนื้อแป้งเขาเนียนนะคะ สูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรที่นวดไม่นานนะคะ ก็จะได้เนื้อขนมปังนุ่มฟูได้เลยค่ะ เมื่อเรานวดแป้งจนเนียนและเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะวางพักแป้งไว้นะคะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ โดยนำแรปมาวางปิดไว้ด้านบนนะคะ เมื่อครบ 15 นาทีนะคะ เราก็จะนำแป้งมาขึ้นรูปกันค่ะ เดี๋ยวรุ่งจะตัดแบ่งชิ้นประมาณ 5 ชิ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะคลึงเป็นก้อนกลมค่ะ เดี๋ยวเราจะวางพักแป้งไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในครั้งนี้นะคะ เราจะพักแป้งไว้จนแป้งขึ้นฟูนะคะ จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ พอครบเวลานะคะ แป้งเขาก็จะฟูแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปเข้าเตาอบนะคะ จะอบด้วยไฟ 170 องศาเวลา 15 นาทีค่ะ ระหว่างนี้เรามาทำน้ำซอสเนยกระเทียมกันนะคะ โดยเราจะใช้เนยละลาย 80 กรัมค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ครึ่งฟองนะคะ น้ำตาลหล่อฮังก๊วย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ กระเทียมสับ 32 กรัมค่ะ พาสลีย์อบแห้งครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เติมเกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ จากนั้นคนผสมให้เข้ากันแล้ววางพักไว้ค่ะ เตรียมชามผสมอีกใบนะคะ ใส่ครีมชีสลงไป 112 กรัมค่ะ ตามด้วยนมพิสตาชิโอ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลหล่อฮังก๊วย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใครไม่มีใช้อิริทริทอลได้นะคะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วตักใส่ถุงบีบวางพักไว้ค่ะ เมื่ออบขนมปังสุกแล้วนะคะ เราก็จะวางพักไว้ให้ขนมปังเย็นตัวลงก่อนนะคะ เมื่อขนมปังเย็นตัวดีแล้วนะคะ เราก็จะนำมีดนะคะ มาผ่าขนมปังเป็นแฉกนะคะ นำครีมชีสที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ มาบีบใส่ลงในขนมปังเลยค่ะ ครีมชีสที่ลุงเตรียมเอาไว้เมื่อกี้นะคะ ไม่พอนะคะ ลุงก็เลยไปทำเพิ่มมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะนำขนมปังที่บีบครีมชีสเรียบร้อยแล้วนะคะ มาคลุกกับซอสเนยกระเทียมค่ะ คลุกกับซอสเนยกระเทียมให้ทั่วเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำขนมปังนะคะ ไปใส่ถาดเตรียมเข้าอบค่ะ นำไปเข้าอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใช้ไฟ 150 องศา เวลา 10 นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานเลยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ เนื้อขนมปังก็นุ่มมากๆด้วย เป็นขนมปังเนยกระเทียมครีมชีสที่อร่อยมากๆเลยนะคะ ไร้แป้งไร้น้ำตาลด้วยค่ะ ใครชอบนะคะ ลองไปทำทานดูได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลุงขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>